ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
คำพูดของเซี่ยหยานเกิดจากความมั่นใจอย่างแท้จริงและสร้างความประทับใจให้กับนักรบหลายคนในสังเวียนเลือดเขาวางแผนที่จะต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญทั้งสามพร้อมกันและอ้างว่าจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ภายใน สิบห้า นาทีเขาช่างโอหังเสียจริง ข้าบอกว่าเจ้าจะต้องต่อสู้แบบตัวต่อตัว ดังนั้นเจ้าก็จะต้องต่อสู้แบบนั้น ส่งหยวน หลินว่านตอบด้วยน้ำเสียงทุ้มขณะจ้องไปที่เซี่ยหยาน ร่างกำยำพุ่งออกมาจากผู้ชมและปรากฏตัวบนเวทีทันทีชายคนนี้มีความสูงมากกว่า สอง เมตร และร่างกายที่ใหญ่โตของเขาก็ทำให้เกิดออร่าน่าหวาดกลัว ซึ่งมันทำให้เขาดูเหมือนสัตว์ร้าย เขาเป็นคู่ต่อสู้คนแรกของเจ้า หลินว่านกล่าวกับเซี่ยหยานทุกคนในสังเวียนเลือดมองไปยังชายที่เหมือนดั่งสัตว์ร้ายและจำเขาได้อย่างรวดเร็ว ข้ารู้จักเขา เขาคือซงหยวนเขาชนะการต่อสู้หนึ่งร้อยครั้งติดต่อในสังเวียนเลือดเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์แต่ว่ากันว่าพลังการต่อสู้ของเขานั้นน่าหวาดหวั่นยิ่งกว่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ขั้นสามทั่วทั้งสังเวียนเลือดเต็มไปด้วยบทสนทนาเซี่ยหยานเหลือบมองไปที่ซงหยวนและรอยยิ้มเย็นก็ปรากฏที่ปากของเขา จากนั้นเขาก็เคลื่อนไหวและปรากฏตัวบนเวที สังเวียนเลือดเงียบลงอีกครั้ง ปรมาจารย์เซี่ยหยานเชิญ ซงหยวนกล่าวอย่างเรียนเฉยมาเถอะเซี่ยหยานกล่าวตอบโดยที่ยังดูสง่างามไม่แยแสและภาคภูมิใจ ซงหยวนไม่พูดอะไรมากหลังจากแค่นเสียงอย่างเย็นชาเขาก็วิ่งตรงไปหาเซี่ยหยวนเหมือนปีศาจวานรตัวใหญ่ มีค้อนยักษ์อยู่ในมือของเขาซึ่งมันดูเหมือนจะหนักดั่งภูเขา เมื่อเขาไปถึงเซี่ยหยานระลอกคลื่นที่มองไม่เห็นก็เริ่มกระจายออกมาจากค้อนทันที จากนั้นเขาก็เหวี่ยงค้อนใส่เซี่ยหยานอย่างแรง ทันใดนั้นก็มีเสียงกระแทกดังขึ้นจากภายในลานประลองพลังของเขาน่าประทับใจเสียจริง ผู้ชมต่างตกตะลึงเห็นได้ชัดว่าพลังโจมตีของซงหยวนนั้นเหนือไปกว่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์และยังเหนือกว่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ขั้นหนึ่งหรือแม้แต่ขั้นสองอย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีที่รุนแรงเช่นนี้ เซี่ยหยานยังคงยืนอยู่ที่นั่นด้วยท่าทางที่ผ่อนคลาย เมื่อค้อนยักษ์อยู่ห่างจากเขาไม่ถึงหนึ่งเมตรและกำลังจะปะทะร่างของเขา เขาก็เอื้อมมือออกไปช้าๆในทันทีที่เขาเอื้อมมือออกมาแสงกระบี่สีดำก็พุ่งตรงออกมาแสงกระบี่ที่มืดมิดเหมือนสีหมึกพุ่งเข้าหาซงหยวนอย่างไร้เสียง และมันเคลื่อนไหวเร็วเกินไปที่ซงหยวนจะตอบสนองได้ทัน ซงหยวนนั้นเหวี่ยงค้อนของเขาก่อน แต่ก่อนที่ค้อนของเขาจะกระทบเข้ากับร่างของเซี่ยหยาน กระบี่แห่งความมืดของเซี่ยหยานก็ตัดผ่านร่างกายของเขาแล้ว เขามองดูด้วยความไม่เชื่อเมื่อแสงกระบี่ผ่านไป ในวินาทีต่อมาเขาก็ล้มลงทันทีพร้อมกับพลังของค้อนที่สลายไป ภายในไม่กี่วินาทีหลังจากเคลื่อนไหว ซงหยวนก็ตายลงบนลานประลองในสังเวียนเลือดทุกคนเบิกตากว้างด้วยความไม่เชื่อ เขาแข็งแกร่งเกินไป นี่คือความแข็งแกร่งของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งของโลกอนันต์ ซงหยวนนั้นเทียบได้กับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในจุดสูงสุดของขอบเขตอนันต์ขั้นสาม แต่เขาถูกฆ่าตายในกระบวนท่าเดียวเซี่ยหยานเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์จริงหรือ ทุกคนในที่แห่งนี้แอบประหลาดใจ แม้ว่าพวกเขาจะเคยได้ยินเกี่ยวกับผลการต่อสู้ของเซี่ยหยาน แต่ในตอนแรกพวกเขาล้วนสงสัยในความจริงของมันเนื่องจากพวกเขาไม่เคยเห็นเขาต่อสู้มาก่อน แต่ตอนนี้ความแข็งแกร่งในการต่อสู้อันน่ากลัวของเซี่ยหยานที่เพิ่งแสดงให้เห็นได้ปัดเป่าความสงสัยของพวกเขาออกไป ไม่เพียงแค่นั้นพวกเขายังสงสัยว่าเขาอาจจะแข็งแกร่งกว่าข่าวลืมด้วยซ้ำ หลินว่านยืนอยู่ท่ามกลางผู้ชมและกัดฟันแน่นเมื่อเห็นว่าซงหยวนถูกเซี่ยหยานฆ่า จากนั้นนางก็เรียกอีกชื่อหนึ่ง โม่หลิงชายที่ดูเหมือนปีศาจปรากฏตัวขึ้นบนเวที เขาคือผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์คนที่สองที่หลินว่านหามา เขาเก่งกว่าซงหยวนเล็กน้อย เขามีทักษะในด้านความเร็วและเคลื่อนไหวอย่างลึกลับ ดังนั้นเขาจึงรับมือได้ยากอย่างมาก แต่เมื่อเขาต้องต่อสู้กับเซี่ยหยานที่เคลื่อนตัวได้เร็วกว่าเขา ท้ายที่สุดโม่หลิงก็ถูกเซี่ยหยานสังหารด้วยการโจมตีเพียงกระบวนท่าเดียวตอนนี้เซี่ยหยานได้สังหารผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังสองคนอย่างต่อเนื่อง โดยแต่ละคนนั้นถูกโจมตีด้วยกระบวนท่าเดียว สายตาที่กำลังมองมาที่เขาเต็มไปด้วยความตกใจและชื่นชม ไม่น่าแปลกใจที่เขาจะถูกขนานนามว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งในโลกอนันต์เซี่ยหยานควรค่าแก่การเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ตระกูลเซี่ยบ่มเพาะอย่างพิถีพิถัน เช่นเดียวกับพี่ชายของเขาที่เป็นอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง เจ้าแห่งเกาะเรดบัตกล่าวด้วยรอยยิ้มจากนั้นเขาก็หันไปหาหลินว่าน ว่านเอ๋อ ถึงเวลาที่จะหยุดแล้ว ข้ายังมีผู้เชี่ยวชาญอีกคนหนึ่งที่จะต่อสู้เขา ดังนั้นมันจึงไม่ต้องเร่งรีบที่จะหยุด หลินว่านกล่าวเสียงต่ำเจ้าแห่งเกาะเรดบัตและผู้อาวุโสของตระกูลเซี่ยต่างยิ้มให้กับคำตอบของนาง ในสายตาของพวกเขาสิ่งที่หลินว่านทั้งนั้นเป็นเพียงความซุกซนของเด็กสาว ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สนใจคนสุดท้าย นักดาบ หลินว่านร้องเรียกอีกครั้ง ที่มุมหนึ่งของลานประลองเจียงวู่เฉิง ซึ่งนั่งอยู่เคียงข้างกับหยางจูซวนยืนขึ้นอย่างช้าๆ เซี่ยหยานนั้นทรงพลังอย่างแท้จริง ระวังตัวด้วย หยางจูซวนบอกเขาด้วยท่าทางสบายๆข้ารู้ เจียงวู่เฉิงพยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นเขาก็บินเข้าไปในลานประลองและยืนอยู่บนนั้น นักดาบข้าไว้ใจเจ้านะ หลินว่านพูดในใจพลางกำมือและจ้องไปที่เจียงวู่เฉิง ผู้ชมนับไม่ถ้วนรวมถึงเจ้าแห่งเกาเรดบัตผู้อาวุโสจากตระกูลเซี่ยและปรมาจารย์เต๋าคนอื่นๆต่างก็มองไปที่เจียงวู่เฉิงเช่นกัน เป็นเขา เจ้าแห่งเกาะเรดบัตและประมุขแห่งหอเมฆาสวรรค์เคยเห็นเขามาก่อนและรู้ถึงความแข็งแกร่งของเขา ดังนั้นเมื่อพวกเขาเห็นเขาปรากฏตัวบนลานประลอง พวกเขาก็สบตากันและการแสดงออกของพวกเขาก็เปลี่ยนไป ไม่คาดคิดเลยว่านเอ๋อจะขอความช่วยเหลือจากเขา เจ้าแห่งเกาะเรดบัตคิดพลางลูบเคราของเขาขณะจ้องมองไปยังเจียงวู่เฉิง เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ประมุขแห่งหอเมฆาสวรรค์แอบกล่าวขณะที่คิ้วของเขายกขึ้น เขารู้ว่าเซี่ยหยานในฐานะผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งของขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ในโลกอนันต์นั้นน่าเกรงขาม ความแข็งแกร่งของเขาได้รับการพิสูจน์แล้วเมื่อเขาสังหารซงหยวนและโม่หลิงอย่างต่อเนื่อง แต่เจียงวู่เฉิง เขาได้ฆ่าเหลยซินเจ้าแห่งเกาะเรดบัตและประมุขแห่งหอเมฆาสวรรค์ได้เฝ้าดูเจียงวู่เฉิงต่อสู้กับเหลยซิน ดังนั้นพวกเขาจึงรู้ว่าเจียงวู่เฉิงไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเซี่ยหยาน แต่คนอื่นๆในสังเวียนเลือดไม่รู้ ยี่ยี่มีอีกคนหนึ่งที่กำลังจะถึงแก่ความตาย เขาโง่เขลางั้นหรือ เขาไม่ได้ดูเซี่ยหยานฆ่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังทั้งสองติดต่อกันด้วยการใช้เพียงกระบวนท่าเดียว เขายังกล้าจะขึ้นมาอีกหรือ บางทีท่านหญิงอาจจะเสนอสิ่งที่ไม่อาจต้านทานได้ เขารู้ว่ากำลังจะตายแต่เขาก็ยังอยากจะลองน่าเสียดายที่เขาประเมินตัวเองสูงเกินไป ทุกคนในกลุ่มผู้ชมมองไปที่เจียงวู่เฉิงด้วยความสงสาร ในความคิดของพวกเขาหากเจียงวู่เฉิงต่อสู้กับเซี่ยหยาน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะต้องตาย มาเถอะปลดปล่อยความแข็งแกร่งทั้งหมดของเจ้าซะมิฉะนั้นเจ้าอาจจะไม่มีโอกาส เซี่ยหยานมองไปที่เจียงวู่เฉิงอย่างไม่แยแสราวกับเขากำลังมองมดปลวก แน่นอนหากว่านั่นคือสิ่งที่เจ้าต้องการ เจียงวู่เฉิงตอบอย่างสบายสบายจากนั้นดาบจักรพรรดิก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาทันทีและเขาเหวี่ยงมันไปที่เซี่ยหยานจากระยะไกล ทันใดนั้นเงาดาบขนาดใหญ่ก็พุ่งไปข้างหน้าเพื่อโจมตีเซี่ยหยานอย่างไรก็ตามพวกเขาอยู่ห่างกันเกินไปและกระบวนท่านี้ก็ช้ามากจนผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังสามารถหลบเลี่ยงได้ สำหรับเซี่ยหยานมันเป็นเหมือนดั่งเค้กชิ้นหนึ่ง เขากำลังจะทำอะไร เขารู้หรือไม่ว่าเขาจะถูกฆ่าในไม่ช้า เขาจึงยอดแพ้และตัดสินใจที่จะโจมตีออกมา มีบางอย่างไม่ถูกต้อง แม้แต่ข้าจะหลีกเลี่ยงการโจมตีนั้นได้ ผู้ชมหลายคนกำลังพูดคุยกันและตามที่พวกเขาคาดไว้เมื่อเงาดาบมาถึงเซี่ยหยานก็หลบมันได้อย่างง่ายดายด้วยการขยับเพียงเล็กน้อย เจ้าเป็นเพียงแค่มดปลวกเซี่ยหยานยิ้มอย่างดูถูกและเดินเข้าไปใกล้เจียงวู่เฉิงทันที จากนั้นแสงกระบี่แสงดำก็สาดออกมาแสงกระบี่เคลื่อนที่เร็วจนน่าประหลาด ทั้งซงหยวนและโม่หลิงก็ถูกสังหารจากแสงกระบี่เดียวกัน เมื่อเห็นเช่นนี้หลายคนในหมู่ผู้ชมแอบถอนหายใจ แต่ในขณะที่แสงกระบี่กำลังจะโจมตีเจียงวู่เฉิงเงาดาบลึกลับปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆและสกัดกั้นกระบี่ที่เข้ามาได้ทันเวลา อะไรกัน เซี่ยหยานเงยหน้าขึ้นมองด้วยความประหลาดใจ อะไร เขาป้องกันการโจมตีของเซี่ยหยานมันทำให้เกิดความประหลาดใจอย่างมากในหมู่ผู้ชม พวกเขาเห็นเจียงวู่เฉิงกวัดแกว่งไดของเขาและปิดกั้นกระบี่ของเซี่ยหยาน น่าสนใจจริงๆ ปากของเซี่ยหยานคงเป็นรอยยิ้มบางๆ แต่ดวงตาของเขาเย็นชาเป็นพิเศษข้อมือของเขาขยับและเขายังคงโจมตีเจียงวู่เฉิงด้วยกระบี่สีเข้มของเขา เงากระบี่สามสายพร้อมแสงเย็นเยือกพุ่งไปที่ลำคอ หัวใจและหน้าผากของเจียงวู่เฉิง เงากระบี่ทั้งสามนี้ไม่ได้มีพลังมากนัก แต่มันรวดเร็วจนน่าทึ่งโคลงโคลงโคลงเงากระบี่ทั้งสามถูกปัดป้องหมดเช่นกัน เขาจะตามความเร็วของข้าได้อย่างไร เซี่ยหยานรู้สึกงุนงงแต่เขาก็สูดลมหายใจเข้าอย่างไม่ใส่ใจทันใดนั้นเขาก็ยกกระบี่สีเข้มและเย็นเยือกขึ้นและพลังอันท่วมท้นก็หลอมรวมอย่างรวดเร็ว แสงกระบี่พุ่งออกมาระยิบระยับการโจมตีครั้งก่อนของเซี่ยหยานนั้นรวดเร็ว แต่พลังที่แฝงอยู่ในการโจมตีนั้นธรรมดาอย่างมากอย่างไรก็ตามการโจมตีครั้งนี้มีพลังมหาศาล เจียงวู่เฉิงก็ยกดาบขึ้นเพื่อป้องกันการโจมตีทันที เขาสกัดกั้นมันแต่พลังอันน่าสะพรึงกลัวที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีได้กดลงที่ร่างของเจียงวู่เฉิงเหมือนภูเขาที่ยิ่งใหญ่ มันทำให้เขาล้มลงทันทีและฟาดลงกับลานประลอง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ